ถ้าเจ้าของไม่สามารถเลี้ยงสุนัขหรือแมวต่อได้จริง ๆ ควรดำเนินการด้วยความรับผิดชอบและเมตตาต่อสัตว์ โดยมีแนวทางดังนี้ สิ่งที่ควรทำ หาผู้อุปการะใหม่ โพสต์หาบ้านใหม่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยง เช่น Facebook หาบ้านให้น้องหมาแมว บรรยายลักษณะนิสัย สุขภาพ และประวัติการฉีดวัคซีนให้ครบ มีรูปภาพชัดเจน และบอกเหตุผลที่ต้องให้ ติดต่อมูลนิธิหรือศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ เช่น มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ The Voice Foundation Soi Dog Foundation เป็นต้น แจ้งรายละเอียดและสอบถามว่าจะสามารถรับเลี้ยงต่อได้หรือไม่ ประกาศตามคลินิกสัตวแพทย์หรือร้านเพทช็อป บางแห่งมีบอร์ดประกาศหาบ้านให้สัตว์เลี้ยง อาจมีผู้มารับเลี้ยงโดยตรงจากสถานที่เหล่านั้น เตรียมความพร้อมก่อนส่งต่อ ตรวจสุขภาพ ฉีดวัคซีนและทำหมันถ้าเป็นไปได้ มอบของใช้ส่วนตัว เช่น ที่นอน ชามอาหาร ของเล่น เพื่อช่วยให้น้องปรับตัวง่ายขึ้น ไม่ควรทำเด็ดขาด นำไปปล่อยตามวัดหรือข้างถนน เป็นการทอดทิ้งที่ไร้ความรับผิดชอบ สัตว์อาจอดตายหรือถูกรถชน ทารุณกรรมหรือฆ่าสัตว์ ผิดกฎหมายตามพรบป้องกันการทารุณกรรม และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สัตว์เลี้ยงคือสมาชิกในครอบครัว ถ้าต้องจากกัน จงมั่นใจว่าเขาจะได้ไปอยู่ในที่ที่ดีกว่า